สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่นะครับวันที่ 5 เมษายน 2567 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับส่วนใครชนชอบหรือจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ออกเวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับทุกเย็นทุกเย็นนะ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะลุ้นๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมเลยนะครับ เมื่อวานนี้ออก0200นะ หลุดตามธรรมเนียมเนาะนั่น หลุดเลย ให้4 5 6มา2กับ3สักครู่นะครับสักครู่นะ โอเคครับโอเค เด่นนะครับเด่นนะ เด่นบนล่างนะครับเด่นบนล่างนะอันนี้นะ เด่นบนล่างนะครับ901นะครับขอเน้นที่9 9เป็นตัวรองนะ93 94 95 96แล้วส่วน0เป็นตัว ที่ว่าเน้นๆนะครับมาเราดูกันนะครับ30เอา30 31นะครับเอา40 41นะครับ50 51นะครับ60 61นะครับตามนี้นะครับเราก็มาดูกันที่คราวนี้ นะครับ อยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ มองเห็นอยู่นะครับเด่น901นะครับเด่น901นะครับขอเน้นที่0กับ1นะ ขอฟันธงที่1แล้วกันเลขที่นะมันชอบมาเลขที่มากกว่าเลขคู่นะครับส่วนตัวรองก็คือ9นะ93 94 95 96นะครับตามนี้เลยนะครับส่วนตัวรองก็คือ0นะครับ30 40 50 60นะส่วนชุดวินเนี่ยใครชอบจับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไว้อย่างนี้ให้ดูนะเข้าใจตรงกันนะก็คือเอาเลขเด่น901จับคู่มัดกันกับ3 4 5 6นะ สำหรับชุดวินนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับเฉพาะคนที่ชอบชุดวินนะสำหรับคนที่ไม่ชอบชุดวินก็ดูตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เจ้าจดเอาเลยคราวนี้ จดเอาเลยเน้นๆเลยนะครับ ขอเน้นคู่เขาที่5กับ6นะ5กับ6นะครับคู่ของเขานะอ๋อ5กับ6นะครับเนี่ยนะ ท้ายๆเนี่ยนะครับ5กับ6เด่นสุดนะ ก็คือ901จับมัดกันกับ5กับ6นั่นแหละ5 6 9 5 9 6 0 5 0 6 1 5 1 6นะครับเด่นสุดว่างั้นแต่นะส่วนสายรูดสายวินก็ตามสายรูดสายเจาะก็ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่สายรูดสายเจาะเลย สายอะไร สายรูดสายวิ่งนะครับเน้นที่1กับ0นะครับตามนี้นะครับครับตามนี้ ครับตามนี้นะครับตามนี้ครับ เรียบร้อยแล้วจดเอาคราวนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะครับออกนะ15 นาทีแรกมันจะออกเลขล่างก่อน15 นาทีหลังมันจะออกเลขบนนะครับ ระวังเบิ้ลนะมันชอบมาเบิ้ลนะฮานอยเนี่ย เบิ้ลก็5566 99 00 11ละประมาณนี้นะครับครับแบบนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ